เอาเอาไปแล้วไอ้คอยริ้ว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 ไปหาเขาแล้ว ไอ้คอยแห้งดมกาวมาหลุดหลุมใดมานี่ What the fuck
No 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 I ไม่ดมกาว I do it ว้าวกูโดนรถแลนเลย ตัวนี้กูเขียนเดียวหัน
โอ้มาแห่มันว่ะหามึงเอ้ย มันเข่าข่อยหลายกว่าจะข่อยเขามันหน่อยกว่า ในง่ายว่า what the fuck โว้โว้โว้อ๋อ
ไอ้เหี้ย
กูกะลี่ละดิแหละมึงคือแม่นแมงแท้กูเปิดโปรดินะมักฮานี่ ว่าพวกเปิดโปรเด้ เล่นแพ้ก็หาว่าเขาเปิดโปร
เบื่อ
<laughs> ฆ่าเขาไม่ได้ก็หาว่าเขาเปิดโปรเว้ย
เออ รถถังกูไม่มา
โอ้ สองนัดตายอ้ายเขาหำเด้บ่ได้เขาโตคือเขาหัว
ไม่ตายมึงมาตาย
ศัตรูเขาอ่ะยิ่งเขาหำเขาตายเลย ซุปน้ำบ่ทัน
เรือแบบนี้มึงสิเจอทนายกู
โอ้โอ้โอ้ชีดชีดโอ้
สะอาด
โอ้ห้องแห้งแล้ววะ
โอเค
ไปซอยแล้วไปซอยแล้ว ห้องยังแห้งเลยฮะมึงนี่
โอเคอ้าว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 ว้าว โอ้ no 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 no
อ้าว ดูตายใช่อ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวรถถังกับมึงเจอกูยิงรถถังกูเลยยาสู no no no
No no no no
เจ็บมือ ชูมือขึ้น
<laughs>
แต่
เอ้าแตกโอ้ยมันบุกเข้ามาถึงนี้แล้วสินะ ไอ้พวกเวรนี่
โอ้เหี้ยแม่งปรับได้แล้วเจ๋งสัส
ปรับยัง
ปรับระดับปืน
โอ้ชิตแม่ง มันกำลังอ้อมไอ้ Welcome back Welcome เออโอ้ย สกัดดาวลุงเช็ดเป็ด จุด C
แม่นสัส
จุด C กำลังยึดได้จุด C กำลังยึดได้อ้าเออ เออ เออ
ยิงแค่เดียวกูตายเลย
เออ ยึดมาดิพวกมึงยึดมาดิยึดมาให้ได้ โอ้พวกไรน้ำยา ยึดปียึดซี่ก็บ่ได้ไปยึดเองเอา พวกเวน เจอเบิ่งปลานี่นะปลาดันเอง ยังมีตัวเฮียอะไรก็ตามเดี๋ยวมาสกัดเราลุงปลา ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ มุดเข้าไปได้ อ้ากระสุนกูเบิดก่อนเด้อมึง <laughs> ปายิงลม <laughs> มึงยิงคนแต่ยิงลม <laughs> ยิงลมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ศูนย์มีเลสเอเมียน มีเซ็นเซอร์ทำวิถี
อย่าแย่งคิวกู อย่าแย่งคิวกู แม่งเอ้ยกูฟาวยิงโหดหามันนี่ กูฟาวยิงจัด
ไปคืนก่อนนะ
โอ้ แล้วน้องก็ตายนี่ บีบแต่กิ๊กกิ๊กแค่ยังละเอียดนี่
โอเค เกิดได้แล้วโว้ย
เออ
เกิดได้แล้วโว้ย
โอ้ my god ผมโดนลูกซองยิง
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
ปูไอปู
โอ้อยู่ยากอยู่ยาก แล่นกลับมาเอาอยู่เรือน
ขอพยาบาลได้ไหม โอ้ยมึงยิงกูอยู่ใส่ โอ้ยมึงก็ยิงบ่มันแต่โดนๆเลยเนาะฮะ มาอยู่ใส่
เนี่ยหม้องเก่าหม้องเดิมมันนั่นล่ะ
มาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
ยิงเขาได้น้อยเที่ยละสามห่ามึง
เอาละกูกับมึงมาคุยกัน
เอามันตายเอามันตาย
มาละกูกับมึงมาคุยกัน คุยกันกูกับมึงอะ มากูกับมึงมาคุยกันเพื่อนโอ้ยมันแลนมาหาหมูไอเวน <laughs> พวกมึงนี่ ไอ้เหี้ยกระจอกสัตว์ <laughs> แลนมาหาหมูว่ะไอ้ เอ๊ะ
ใส่แล้วรถถัง
ไปแล้วไอ้ หาไป
เอามันเข้ามาในสารสมีมันเคยเห็น
อุ้ยพลาดเป้า อ้อ เออเออผมรู้สึกเออ ผมยิงพลาดเป้าเออ ระยะเผาขนขาเขากับบ่ตายหอยหลอดเถิด
แหกเลยจ้า
มันตายบ่อ้าย
ไม่
เอาลงนรกไปตัวหนึ่งก่อนกูจะตาย
มันยังมีสุขสบายดี
สไลด์เลย มันมีไอ้พวกเวรที่กำลังหนาเนียนมาอ้าย
อู้ยี่สิบสองตัวโหดแท้
ฮะใครใครเหรอ
แท้แท้
กระโดดมันรอนี่ไอ้เวน ตายกลางอากาศไปซะมึงอะ
ว้ายรถ
ตายไปมึง อย่าเข้ามาในทินกู อ้อ โอ้ย กัดเขียวกัดข้างอยู่ข่อยตอนนี้อ้าย โมโหจัดแล้ว เกิดกับอ้ายกูเร็วๆดี คอยเลือกขึ้นนานแล้วอ้าย เบิ้งคอย เจ้าเบิ้งคอย จ้า ไอ้เวน หมอ หมอรักผมไหม หมอ หมอ หมอรักผมอยู่ หมอบอกกูไม่ได้รักมึงกูรักภารกิจ อ๋อแตกแหกไปซะเถิดไอ้ควาย โอ้ยห่ามึง ไอ้เวนเอ้ย
ไหนคุณบอกจะเอาสไนเวนมากับผมไง
<laughs> แป๊บนึงไอ้ แป๊บนึงไอ้
แล้วไงกูถืออยู่คนเดียว
<laughs> เอามานำดาเอามานำดาเอามา
เวรแท้แท้
เอามานำดาเอามานำดา ตำแหน่งบ่ดี
อ้าว
เอ้าอยู่ดีๆก็กรีด
ใช่ผมแล้วกัน
<laughs> บักนี่แล้วบักนอนอยู่ไกลๆเจ้านี่อยู่ดีๆมันก็กรีด
อยู่ดีๆเขาก็หายไป
นี่อ้าย เห็นบ่นี่
แตกไปสิ
เห็นบ่นี่อ้ายเห็นบ่นี่ข่อยยิงอยู่นี่
แตกไปสิอื้อ
เอ้า เออโอ้ยสไนเปด
เอาเหี้ยแม่งมีรถพร้อม สาดไปมั่วๆแม่งติดรถ
หือหือหือเป็นไงล่ะมึง เจอสไน
มันนอนซักตกอะไรตรงนี้
<laughs> ถึกยิงอ้าย น้องโดนยิง ยิงมันแหละมันยิงข่อยคืนมั้ง
บ่ยิง
ถ้าจำชื่อว่า
เนี่ยเนี่ยรถถังแม่งอยู่วังเดินอยู่โน่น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  ไอ้ยิงมั่วๆไป อ้าว
โอ้ยห่ามึง
แม่งโคตรเก่งอ่ะ
เออนี่จะไม่ตัวตัวเก่งๆพวกนี้มันเป็นบัฟพิเศษไงอ้าย บัฟโปรนะผู้เล่นปกติจะสามารถเทพทับโปรได้ โดยบ่ต้องมีโปร
ปวดหัวเลย
<laughs>
บ่เอาแล้วสไนเวร
เอ่อปา ฆ่าตัวตาย เพื่อเอาปืนอันนั้นมายิงมัน
ตายกูตายซะ
<laughs> เสียงไห้คอยไปแม่งพิดเปรี้ยวไปเลยเว้ย
ตาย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  What the heck
เอา
เดี๋ยว What the heck
ไม
โดดรถ่แล่นเลยกูเอาไปแดกนั่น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 
อ้าว
โอ้โห้
โอ ย
เนี่ยรถถังอยู่นี่
กำลังปอกไปยิงมัน
Hello motherfucker โอ้ใครยิงกูยิงกูทำไม
โอ้ยแม่มึงกูสิออกไปยิงรถถังให้กูออกไปเถิดพวกเว้น
Hello motherfucker Motherfucker ไอ้ห่าเลยยิงกระบะไต
พอดี
ฮัลโหล
สไนเปอร์ลอดรถถัง
ลูกซองลานเม็ดหายเอ้ยไอ้ชิบหายเอ้ย
เอ้า ตาย ตายว่าสั่นแค่เจ็บ
เดี๋ยวมายิงอัดหัวหูนะปุ๊
แม่นละอ้ายแม่นละอ้าย
นี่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 คิดที่คอ
เอ้าไปใส่แล้วล่ะ
นี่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 อยู่วางนี่
มันแล่นหนีตายวะอ้าย
ลุงสักละแมน
โอ้ยเออโอ้ยห่ามึง
ครับ เฮียรถรถถังรถถังปลากระป๋องรถไอ้เฮียเฮียเฮีย
โอ้
โอ้โหลอยละลิ้วปลิวไปตามลมชาตินี้อย่าได้พอกันอีกเลยไอ้งามกระเจียว
อ่อนล้าทางจิตใจและกายอ๋อเจ้าถึกยิงเหรอเกิดนำกับบ่ได้ห่าเด็กดะมันนี่ป้าดไอ้ในมินิแมปข่อยแม่งมันแล่นไล่ขารถถังกันมันเป็นบ้าเลนเลยวะมันฮอดบ่ย้านกันนะมันแล่นใส่รถถังกันเลยวะอ้ายแม่งโคตรเถื่อนอะพวกเวรมันแล่นใส่รถถังกันแบบมา
เออ ว่า
เอามากูรับเองโอ้ยกูรับเองว่าซั่นอ้าวแม่มึง หืม เอ้าบ่ตายห่ามึงกูแล้วว่ามันจิตาย
ไปอีหลีเรา
<laughs> มาแล้วว่ามันจิตาย โอ้ my god
เราไม่ได้รัก
พวกเวรเอ้ย หายก็สองอายบักนี้ โอ้ย
อือ อือ
จอกสัตว์
เอ๊ะรถเหยียบอีก
โอ้ย
เวร
<laughs> รถเหยียบอี อัดมันไอ้ จัดมัน
ไปไสมึงไปไส
เอ้า
มึงสิไปไส
โอ้
แม่งจบเกมเลย
<sighs>